ใช่
standby อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งแอมป์แล้วกันนะด้วยรอบประมาณนี้
ลมมันจะไม่สูงเท่าไหร่ค่อยๆขึ้น
เอาโซลาร์เซลล์ขึ้นไปปึ๊ก
น่าเราก็จัด
เอารอบขึ้นเลยเหรอ
ลงขึ้น
รอบจะวิ่งขึ้นเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ใส่ไฟหลวงมันจะลบลง
อ้าว
คือเนี่ย
ไฟหลวงครับเหลืออยู่จากหนึ่ง หนึ่งแอมป์เหลืออยู่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์อุ้ยเกินครึ่งเลยเว้ย
เราดู
โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่รอคอยกันมาถึงสิบวันนะครับ ในที่สุดนะครับมอเตอร์ เจ็ดจุดห้า แรงที่ผมสั่งชาลีไว้ ก็สำเร็จลงด้วยดีนะครับ ทีนี้ชาลีกำลัง run ทดสอบอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอ่านี่นะครับชาลี run ทดสอบเอ้าปิดเด้อ อ่านี่นะครับเป็นกล่องควบคุมใหม่นะครับ control ใหม่ใช้หม้อแปลงแรงกว่าเดิม แต่ว่า control ห้าพัน วัตต์ ฮะกี่พันวัตต์
มันสามพันกับห้าพันพวกนี้พอๆกันเท่ากัน
อ๋อ เอากลายเป็นงั้นไปเลย
มันก็พิมพ์มาอย่างนั้นอ่ะ
เอาพิมพ์มางั้นนะเอาเป็นว่าไปดู
ใช่
control ห้าพัน วัตต์แล้วแกะเปรียบเทียบกับ control สามพัน วัตต์ไส้ไหนพอกัน
เอาเท่ากัน
นะฮะสั่งมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวจะให้ลิงก์แล้วกันนะฮะอุปกรณ์พวกนี้ ก็เช่นกันนะครับ
อันนี้จะช้อปปิ้งอันนี้จะลาซาด้า
อันนี้ Lazada นะครับจอเลยนะ
จอแสดงผล
จอแสดงผลเลยเอาแอมโวลต์แอมนี่แหละเอาโวลต์มิเตอร์แอมมิเตอร์ใช่ไหม
อันนี้ก็ ในลาซาด้าเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวจะให้ลิงก์มาสำหรับคนที่อยากจะไปสั่งตามชาลีนะครับ ทีนี้เอาตัวมอเตอร์นะครับนี่
ตัวจะแรงขึ้นตัวนี้
มอเตอร์เดิมเป็น เจ็ดจุดห้า แรงนะครับ เจ็ดจุดห้า แรงนะครับแต่ว่าควบคุมนะฮะ ด้วยกล่องควบคุม สามพัน วัตต์นะ เพื่อ จะใช้กับโซล่าเซลล์และไฟบ้าน
ครับอันนี้
โซล่าเซลล์ได้กี่แผงสูงสุด
อันนี้ส่งผมสิบแผงได้กับแผงสามร้อยบาทอ่ะ
สามร้อยวัตต์สิบแผงได้นะครับแต่ทำเป็น
ใช่
สตริงละสองแผงนะ
ใช่อย่าให้เกินร้อยโวลต์
อย่าให้เกินหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ control ตัวนี้นะครับ คือโวลต์ลอยอย่าให้เกินหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ
เกินเกินร้อยได้ control เสีย
control พังคือไหม้เนี่ย <laughs> เหมือนกับคราวที่แล้วไหม้นะ
ครับ ใช่ตามแผงไม่ได้
อืม
เราต้องสีหก
ก็ถ้าแผงนี้นะครับแผงห้าร้อยสี่สิบวัตต์นี่ชาลีแนะนำหกแผงหรือหรือแปดแผงได้ไหม
แปด
หกดีกว่านะครับ หกแผงนะครับทำเป็นสาม string string ละสองแผงนะครับ
อันนี้โวลต์ต้องสูงอันนี้ห้าสี่สิบห้าโวลต์
อ่า สี่ห้าโวลต์
สองแผงเก้าสิบโวลต์
เออก็ยังไม่เกินหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ
ยังยัง
นี่ฮะโซลาร์เซลล์ก็เข้านี้นะครับบวกลบหลังจากที่ต่อแล้วนะครับต่อให้ถูกต้องนะครับสตุงสตริงอะไรนั่นไป คำนวณเองนะครับบวกเข้านี่ลบเข้านี่ ไฟบ้านเข้านี่ ตัดสลับไม่อยากใช้คำว่าตัดสลับเอาว่าผสมไฟ อัตโนมัติแล้วกัน
โอโต้กิจ
auto
โอโต้กิจ
auto grid <laughs> เอ้า run นะครับ หลังจากที่ต่อนะครับ สายเรียบร้อยนะครับ สายมอเตอร์สามสายก็เข้านี่แหละครับ
ใช่
ถ้าผิดยังไงก็สลับสองสายนะฮะ
สายนี้ต้องใช้เบอร์หกถึงเบอร์สิบ
เออนี่นี่นี่ถ้านึกว่าเบอร์หกหน้าตาเป็นไงใหญ่ขนาดไหนก็ดูสายจากมอเตอร์เป็นหลักนะครับ สายมอเตอร์ใหญ่ขนาดไหนก็ใหญ่ประมาณนั้นแหละครับ นะฮะ ไฟบ้านก็เข้านี่เลยนะครับ เวลาจะใช้งานก็ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นไปทั้งคู่เลยตอนนี้โซลาร์เซลล์ไม่ได้ต่อเข้าไปนะจะยกเฉพาะไฟบ้านนะครับ โวลต์ไฟบ้านก็จะสองร้อยยี่สิบโวลต์ standby แอมป์อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ เอาบิด volume
เดี๋ยวจะจำลองโซลาร์เซลล์ให้ดู
อ่าเอาบิดนะครับพอบิดปุ๊บ บิดไปสูงสุดเลยนะครับ รอบก็จะประมาณวัดรอบให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย อ่า
รอบประมาณพันตลอด
พันห้าร้อยรอบถ้าเดาไม่ผิด
อันนี้พันพันสี่ห้า
พันสี่ร้อยห้าสิบรอบต่อนาที
แต่ว่าเราให้เน้นใช้กับโซลาร์เซลล์ให้เยอะ
อ่ามอเตอร์บัสเลส เจ็ดจุดห้า แรงนะครับ เอาไปฉุดท่อพญานาคนะครับ เอาไปขับพัดลมอีแวปบ่อกุ้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจำลองจำลองของโซลาร์เซลล์ให้ดู
ไม่ใช่ดิ ฟาร์มหมูฟาร์มไก่ ได้เลยนะครับ หรือจะไปขับ root bower ฟาร์มกุ้งบ่อปลา
โบโบ
ได้หมด หรือจะไปตีน้ำบ่อกุ้งก็ได้ ถ้าชอบสายระยงระยางอะเยอะๆ
บอกกุ้งเราแต่ลูกค้าอยากต้องการมอเตอร์รถต่ำๆไม่ต้องใช้เกียร์
เออใช้มอเตอร์สามแรงก็พอบ่อกุ้งทั่วไปนะ
ใช่
เออ อันนี้จะจำลองอะไรให้ดูเนี่ย
จำลองโซลาร์เซลล์
เอาแบต ฝาบานเรศที่บริจาคมาเนี่ยนะ <laughs> แบตลิเธียมสิบสองโวลต์แล้วใช้ boost converter up โวลต์ขึ้นไป ให้ได้ประมาณ
เจ็ดสิบโวลต์
เจ็ดสิบโวลต์นะครับนี่ครับบวกลบเข้าไปนี่ครับ สมมุติว่ามันเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ
อันนี้สมมุตินะ
สมมุติสมมุติ สมมุติว่าแบตน้อยเป็นโซลาร์เซลล์เป็นไฟ
ใช่
ดี ซี ไง อืมเป็นลิเธียมเนี่ย นี่ประโยชน์นะเนี่ยปาเรียกบริจาคมาเนี่ย อ่ะเรียก
เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเป็นอีกนิดนึง
อ่า เอาปรับแบตน้อยไปที่แปดสิบโวลต์ดิ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบอ้าว
แปดสิบนะอันนี้แปดสิบ
เอานี่ครับไฟบ้าน
ไปบาตอนนี้เรา standby อยู่ที่หนึ่งแอมป์
นี่ไฟบ้านโซลาร์เซลล์ลงดูก่อนนะ
ใช่
standby อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ห้า หนึ่งแอมป์แล้วกันนะ
อ่า
ด้วยรอบประมาณนี้
รอบมันจะไม่สูงเท่าไหร่
พันสี่พันห้านี่แหละ
เพราะว่าเราเน้นให้ใช้โซลาร์เซลล์ให้มากกว่า
ครับ
นั่นแหละอ่าเราเอาโซลาร์เซลล์ขึ้น
เอาโซลาร์เซลล์ขึ้นไปปึ๊ก
อ่าเราก็จัดนะ
เอารอบขึ้นเลยเหรอ
เราขึ้น
รอบจะวิขึ้นเลยเหรอ
ใช่แล้วก็สายไฟหลวงมันจะลบลง
อ้าว
คือเนี่ย
ไฟหลวงครับเหลืออยู่จากหนึ่ง หนึ่งแอมป์เหลืออยู่ ศูนย์จุดสี่ แอมป์อุ้ยเกินครึ่งเลยเว้ย
อ่าเราดูเอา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 นี้ออก
เอาโซลาร์เซลล์ออกดิ
อ่า
เอาโซลาร์เซลล์ออกปุ๊บ ขึ้นมาเป็นไต่ขึ้นมาแล้วหนึ่งแอมป์เหมือนเดิมครับ
อ่า
หนึ่งแอมป์เหมือนเดิมเพียงเพียงเพียงเอาโซลาร์เซลล์ขึ้น ปึ๊บดูจอไว้นะครับผมจะยกขึ้นนะครับปึ๊บโซลาร์เซลล์เข้าแล้วครับ อ่าลดเหลืออยู่ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นั่นแหละ
ประหยัดไฟไปแล้ว
คือในเราเน้นให้ใช้โซลาร์เซลล์ให้มาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประหยัดไปแน่ๆเน้นใช้โซลาร์เซลล์
คือคือโซลาร์เซลล์อะ
หกแผง
ต้องแผงแผงห้าร้อยบาทนะ
แผงห้าร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ
ห้าร้อยสี่สิบถึงหกร้อยบาท
อืม
ให้ได้หมด
ถ้าสามร้อยวัตต์ก็ได้แต่ละลายสตริงหน่อยห้าสตริงนะ
เพราะว่าไอ้แผงสามร้อยวัตต์เนี่ยบางทีมันก็ล้นเก่าแล้วเนาะ
อ่า เอานะใครจะไปจุดท่อพญานาคด้วยโซล่าเซลล์นะครับ
ความหมูโบกุ้ง
ใครจะไปขับพัดลมอีแวปนะครับฟาร์มหมูฟาร์มไก่นะได้เลยครับใครจะไปขับ root blower เติมต่อเอ้ยเติมออกซิเจนให้บ่อกุ้งบ่อปลาได้เหมือนกัน ใครจะไปอัดสปริงเกอร์ได้หรือเปล่าไม่รู้
ได้ดิ
<laughs> ได้นะครับ
เพราะเราใช้มาแล้วนะ
อ๋อโอเคโอเค นะมอเตอร์ เจ็ดจุดห้า แรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวโฆษณาให้ Shopee เลยชาลี นะสำหรับ control charge นะครับชาลีซื้อมาจาก นี่นะ ตัวนี้ตัวนี้ Shopee นะฮะเดี๋ยวจะให้ลิงก์นำทางไว้นะครับในคำบรรยายใต้คลิปนะครับก็กดเข้าไปดูแล้วกันเป็นร้านที่ชาลีซื้อประจำมั่นใจได้นะครับว่าของเขาดีมีคุณภาพ ส่วนในพวกนี้จอเจอนี่ก็ไปดูใน Lazada แล้วกันเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้นะครับ Lazada แล้วกันแบ่งกันไปนะครับ Shopee กับ Lazada แต่ว่าช่วงช่วงนี้ control สามพัน วัตต์เนี่ย Lazada ของขาดใช่ไหมชาลี
มีหมด
อ่าหมด
มีมีหมด
มีมีแล้วหมดแล้วไม่มี
มีแต่ว่า
ขาดเป็นพักๆนะ
มันมีเป็นแบบ
ก็ เข้าไปดูเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะให้ลิงก์ที่ Shopee ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมคลิกเข้าไปดูไปชมกัน